สวัสดีครับ คอกแดนดอกบัวครับ แดนดอกบัว trd วันนี้ก็มาเจอกันนะครับ กับผมครับ ครูหมูครับ อ่าวันนี้มาเจอกันนะครับ วันอาทิตย์ที่สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ช่วงเวลาช่วงใกล้เย็นๆนะครับ วันนี้ก็ อ่าอยู่กับไทยละงานชุดสีสวาดครับ อ่าเดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีละตัวนะครับ ให้ดูทีละตัว จะได้รู้ว่าตอนนี้น้องๆเขาอายุได้ ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับ มาดูแต่ละตัวกันนะครับ ว่าแต่ละตัวนั้นมีพัฒนาการเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ผมอาบน้ำให้นะครับ อาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ มาดูตัวแรกกันนะครับ อาบน้ำให้เช็ดตัวเป่าให้แห้ง เด็ก ยี่สิบห้า วันนะครับ เดี๋ยววันหลังจะ จะได้ถ่ายตอนที่เขาวิ่งเขาเล่นกันนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าเขาจะนอนแล้ว <laughs> นะครับ หลังจากที่อาบน้ำให้นะครับ เย็นสบายก็นอนหลับไปนะครับ ตัวนี้ริบบิ้นสี สีฟ้านะครับ ริบบิ้นสีฟ้า เพศผู้ครับ เพศผู้สีฟ้านะครับ ตัวนี้ชื่อ ชื่อปุ๊นะครับ ชื่อปุ๊ได้ชื่อเรียบร้อยนะครับ ชื่อปุ๊เป็นสวาดขนสองชั้นนะครับ สวาดขนสองชั้น อ่ะตอนนี้ก็ผูกริบบิ้นให้ จะหลุดแล้ว เดี๋ยวมัดริบบิ้นให้ใหม่ก่อน มัดริบบิ้นให้ใหม่ก่อน สงสัยเย็นสบายครับ จะหลับอย่างเดียวเลยหลายคนหลายคนถามว่าบอกอ่าคอมเมนต์มาว่าทำไมไม่ซื้อปลอกคอให้น้องไปเลยนะครับ ก็คือช่วงนี้พัฒนาการเขาไปเร็วมากนะครับ ปลอกคอเนี่ยเราต้องขยับเรื่อยขยับเรื่อยนะครับ ขนาดของปลอกคออาจจะไม่พอดี ก็ให้เขาคงที่ก่อนค่อยใช้ปลอกคอดีกว่านะครับ และอีกอย่างคือไอ้ตรงไอ้ปลอกคอน่ะ บางทีสุนัขบางตัวนั้นอาจจะเกิดอาการแพ้ได้นะครับ ปลอกคอที่มันเป็นผ้าเป็นที่ใยสังเคราะห์ที่เขามามาห้อยคอนะครับ ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนครับ ไม่แพ้แน่นอนนะครับ แรกๆนะครับน้องก็จะ ดวงตาสีฟ้า นะครับสีฟ้าไปสักระยะหนึ่งนะครับจนโตเป็น สัก หกเจ็ด เดือนนะครับดวงตาสีฟ้านั้นก็จะเริ่ม เริ่มคลายออกนะครับเป็นสี เหลืองเข้ามาแกม นะครับแต่ว่าสีฟ้ามองลึกๆยังมองเห็นอยู่ นะครับ หัวโตครับตัวนี้ ตัวนี้ชื่อปุ๊ นะครับได้ชื่อเรียบร้อย อ่าตัวต่อไปครับ หนึ่งเดียวนะครับริบบิ้นสีเหลือง ริบบิ้นสีเหลืองครับหนึ่งเดียวเป็น เป็นขนสั้นนะครับแต่ไม่ใช่กำมะหยี่นะครับไม่ไม่ไม่ถึงกับกำมะหยี่นะครับเป็นขนสั้นหัวโตครับตัวนี้ เป็นขนสั้นกว่าทุกตัว นะครับตัวนี้คงได้พ่อมานะครับ พ่อนั้นเป็นกำมะหยี่นะครับแม่เป็นขนสองชั้น แต่ตัวนี้คือมีขน นะครับริบบิ้นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ชื่ออุโนะ นะครับจะไปเป็นอ่า จะไปไปเฝ้ารีสอร์ทนะครับที่เกาะ เกาะพะยาม นะครับเกาะพะยามที่ระนองนะครับอุเนาะ อุเนาะอุเนาะอ่าเจ้าของว่าให้เรียกชื่อให้หน่อยให้ขานชื่อให้หน่อยแต่ไม่รู้จะฟังไทยรู้เรื่องไหมนะครับตัวนี้จะไปอยู่ กับชาวต่างชาตินะครับที่เขามาทำรีสอร์ท นะครับมาทำห้องพักมาทำ ธุรกิจที่เมืองไทยนะครับอุเนาะ โอเคครับ อุเนาะก็ตาสีฟ้าหัวโตๆเหมือนกันนะครับ สะบั้นเหมือนกัน หนาวเหรอ อุเนาะ อุเนาะ อุเนาะอุเนาะ ตัวต่อไป ริบบิ้นสีทอง นะครับตอนนี้ก็จะไป ไปอยู่กับชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับ ชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับที่ ภูเก็ต จำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า ชื่อว่าไร นะครับอ่าไม่อ่าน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 ถูกหรือไม่ถูกไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าของเป็นชาวต่างชาติ อาร์ ไอ อ่านว่าไอหรืออ่านว่าไรหรืออ่านว่าริก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับสำเนียงอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับริบบิ้นสีทอง เออลืมดูลิ้น ว้าว ตัวนี้ลิ้นดำแล้วครับ ลิ้นดำแล้วครับ ลิ้นดำ หนาวสะบั้นเลยเหรอ อาบน้ำให้นะครับ เช็ดตัวแห้งแห้งตอนนี้ยังหมาดๆอยู่นะครับ ก็เริ่มเข้าสู่เมนูอาหารแล้วนะครับตอนนี้เด็กๆกินอาหารแล้วนะครับ ยี่สิบห้าวันให้กินอาหารแล้วเป็น อาหารเม็ดยี่ห้อ Smart Heart Power Pack puppy นะครับ ทำให้ทำให้ยุ่ยแล้วก็เอามา ต้มน้ำ ให้เดือดเดือดให้อุ่นแล้วก็ให้ยุ่ยครับจากนั้นก็ผสมนมเข้าไป นะครับกินดีครับ กินเสร็จก็ทำความสะอาดให้ นะครับ โอเค ตัวต่อไป ริบบิ้นสีชมพู ตัวนี้ชื่อว่าเทา นะครับชื่อว่าเทาสีชมพูนะครับเพศเพศผู้เหมือนกัน ไหนดูลิ้นสิ ยืนยังไม่ออก นะครับหัวโตเหมือนกัน ขนสองชั้น นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวาทที่ออกออกมาทางขาวกว่าทุกตัว นะครับ เป็นสวาท สวาทแจ้งนะครับ ขนขนสองชั้น หัวตัวหัวโตทุกตัวครับชุดนี้เพราะว่า ได้พ่อได้แม่มานะครับ ตัวนี้ชื่อเทานะครับชื่อเทา ชื่อเทา ก็ตัวนี้น่าจะไปอยู่ที่ ไม่กรุงเทพกับปริมณฑลครับจำไม่ผิด กินน้ำนมปากยังไม่สิ้นกินน้ำนม อ่าตัว ตัวนี้ชื่อเทานะครับ ตัวต่อไปริบบิ้นสีเขียวครับขนสองชั้น นะครับ ว้าว ลิ้นดำออกมาแล้วครับตัวนี้ อ่านอาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับเพราะว่า อา อาบน้ำนะครับขนยัง ยังแห้งยังหมาดๆอยู่ นะครับตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับเจ้าของยังไม่ตั้งชื่อเข้ามานะครับ ริบบิ้นสีเขียวเพศ เพศผู้ครับตัวโตเหมือนกันครับตัวนี้ ริบบิ้นสีเขียว ก็จะอัปเดตพัฒนาการแบบนี้นะครับ เป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับ ให้กับผู้ติดตามหรือให้กับ ทุกท่านที่ได้ สั่งจองกันเข้ามานะครับ ตรงตาสีฟ้า น่ารัก น่ารักมากเลย ตรงตาสีฟ้าครับ ความน่ารักแบบนี้ท่านใดอยาก อยากอยากมาเยี่ยมชมก็เชิญได้นะครับ ที่ คอกแดนดอกบัวครับ พิกัดก็อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ เพื่อได้มี เรื่องหรือข้อซักถามใดๆก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ จะซื้อจะหาหรือจะปรึกษาเรื่องอะไรยินดีครับ ยกเว้นยืมเงินนะครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีให้ยืมนะครับ <laughs> อืม ก็เจ้าของถ้าดูอยู่นะครับริบบิ้นสีเขียวก็ ให้แจ้งชื่อเข้ามานะครับ ก็จะได้ดำเนินการจดใบเพชรให้นะครับ ใบเพชรที่คอกแดนดอกบัวนะครับ ก็จะให้ทั้งใบเกิดแล้วก็ใบเพชร ใบเกิดก็คือใบ registration ก็ จะประมาณขนาดเศษหนึ่งส่วนสามของ เอ สี่ นะครับ ของกระดาษ เอ สี่ ส่วนใบเพชรก็จะเป็นใบขนาดประมาณกระดาษ เอ สี่ นะครับ ใบ registration ก็คือเป็นใบที่ บอกว่าพ่อแม่เป็นใครตัว ชื่อว่าอะไร พ่อแม่ชื่อชื่อว่าอะไร ใครเป็นเจ้าของ เกิดวันที่เท่าไหร่ นะครับ ถ้า ถ้าถ้าเปรียบถ้าเปรียบเทียบกับ คน ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือ มันก็จะประมาณว่าใบแจ้งเกิด นะครับ ใบสูจิบัตร นะครับ ใบสูจิบัตร ส่วนใบเพชรนั้นมันจะแตกต่างจากใบเกิดอย่างไร ใบเพชรนั้นมันก็คือเพดิกรีนะครับ ก็คือใบเพชรนั้นมันจะมันจะบอกประวัติโคตรโคตร โคตรเง่าเหล่ากอเลยประมาณสี่ชั้นนะครับ ว่า ชั้นทางแม่ โยงมาเลยครับว่า พ่อของพ่อของพ่อของพ่อ คือใคร แม่ของแม่ของแม่ของแม่คือใคร นะครับ ทางพ่อไอ้ทางทางพ่อก็เหมือนกัน ทางพ่อก็จะบอกพ่อของพ่อของพ่อแม่ของแม่ของแม่ของแม่เหมือนกันนะครับ ยาวเลย เพราะฉะนั้นในในใบเพชรนั้นก็จะดีตรง มันจะบอกว่าประวัติก็คือ กรรมพันธุ์ของเขากอของเขานั้น มาจากสายไหนเป็นชื่อว่าอะไรนะครับเหมาะ มีไว้ก็คือไว้ที่จะ เวลาเราจะผสมนะครับให้มันลงเหล่า นะครับให้มันไม่ไม่เลือดชิดมันก็จะสามารถดูได้ นะครับ อันนี้คือใบเพชรนะครับก็จะให้ไปสองสองสองอย่างนะครับบางฟาร์มก็จะให้เฉพาะใบเล็กก็แล้วแต่ครับ ก็แล้วแต่ ใบเพชรก็จะมีสองสีนะครับสีม่วงกับสีเขียว นะครับสีม่วงเป็นอย่างไรสีเขียวเป็นอย่างไรนั้นผมได้ ทำคลิปไว้อยู่ นะครับไปติดตามไปค้น นะครับดูไปย้อนดูย้อนหลังได้นะครับ สำหรับมือใหม่ นะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะครับหนึ่งเดียวสาวสวย นี่หนึ่งเดียวสาวสวย หนึ่งเดียวสาวสวยนะครับตัวนี้ชื่อทองมานะครับสาวสวยหนึ่งเดียวในคอก อ่าเป็นตัวเมียในร่างตัวผู้เลยครับตัวโตนะครับหัวโตโต ทองมานะครับตัวนี้ชื่อทองมา ตัวเมียตัวเดียว นะครับ ชุดนี้ได้มาเจ็ดนะครับแต่อีกตัวนั้นยัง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 ไม่แข็งแรงนะครับ ต้อง บำรุงกันเยอะพอสมควรก็เลยเนี่ยมานำเสนอให้ให้ได้ชมกัน หกตัว นะครับในหกตัวก็จะมีตัวผู้ห้าตัวตัวเมีย ตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับนำเสนอความน่ารักนะครับให้กับเจ้าของ นะครับที่ ได้ติดได้สั่งจองกันเข้ามาให้ได้ชมกัน นะครับมี มีผู้มีอุเนาะมี ไรแล้วก็มีเทานะครับ แล้วก็ทองมาแล้วอีกตัวหนึ่งยังไม่มีชื่อนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ปุ๊ก่อน ปุ๊นี่ลิ้นดำไหมไม่ได้ดู ว้าว ดำปี อุเนาะ อุเนาะเป็นยังไง ว้าวดำปีเหมือนกัน ว้าว พ่อแม่เขาลิ้นดำนะครับทั้งสองตัวนะครับโอกาสที่ลูกออกมานั้นจะจะดำก็ มีสูง นะครับมีสูง อย่างอย่างคอกนี้ก็คือ แม่ขนสองชั้นแม่เป็นอ่าพ่อเป็นกำมะพ่อเป็นสวาดกำมะหยี่ลูกออกมาก็ ปรากฏว่าได้เป็นขนสองชั้น ได้ขนสองชั้น มาห้า แล้วก็ได้เป็น ไม่เชิงกับกำมะหยี่นะครับไม่เชิงกับกำมะหยี่ก็คือ เป็นขนขนสั้น นะครับขนสั้น ตัวหนึ่งนะครับแต่แต่แต่ยาวกว่าพ่อนะครับขนสั้นนี่ยาวกว่าพ่อ นะครับ ขนสั้นนี่ยาวกว่าพ่อนะครับ อ่า อุเนาะ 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 โอเคครับ เอาหมูนำความน่ารักมาฝากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ยังมี ให้ ให้ติดตามนะครับมีเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับจะมีชุดหลังๆออกมาก็จะประมาณช่วง ต้นตุลาคมนะครับก็จะมีคลอดอยู่ประมาณ สองถึงสาม คลอกนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมคอกแดนดอกบัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย บาย